ไหนอะ
แม็กเอาไปแม็ก
อ่าตัวนี้กระสอบ หกพัน นะคะ รหัส ซี เอฟ กระสอบนี้นะคะรอเรือหนึ่งเจ็ดค่ะลูกค้ารอเรือหนึ่งเจ็ดนะคะ พี่พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มรอพี่ดำตัดก่อนเออรอพี่ดำแป๊บนึงนะประมาณกี่ตัวถ้าฮูดแปดสิบโลจะอยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบตัวค่ะพี่หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบประมาณนี้ พี่ทักสีฟ้าเข้ามาได้นะคะสอบถามทางสีฟ้าได้ รีวิวกระสอบนี้รอเรือหนึ่งเจ็ดนะคะลูกค้า รอเรือหนึ่งเจ็ดค่ะตัดได้เลยสเวตเตอร์คอกลมค่ะพี่สเวตเตอร์คอกลม
อะไรเป็นลายเป็นดีที่คน
สเวตเตอร์คอกลมค่ะ รีวิวกระสอบนี้รอเรือหนึ่งเจ็ดได้เลยนะคะ กระสอบนี้จะไม่ได้มีส่วนลดเพิ่มนะคะอันนี้เปิด อีกกระสอบหนึ่งให้ดูงานค่ะพี่เปิดอีกกระสอบหนึ่งให้พี่ดูงานค่ะ เราเปิดไปแล้วนะคะรายการนี้เราเปิดไปแล้ว เปิดเมื่อวันอาทิตย์เองค่ะพี่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตัวนี้เราก็มาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะให้พี่ๆได้เห็นได้ดูงานในกระสอบกัน ว่า แตกต่างจากรอบที่เราเปิดวันอาทิตย์มากน้อยแค่ไหน รีวิวกระสอบนี้รอเรือหนึ่งเจ็ดค่ะ รอเรือหนึ่งเจ็ด น้ำหนักแปดสิบกิโล อ่ะ มาดู กระสอบนี้กันอ่า New Balance โอ้ อันเนี้ยวันนั้นที่เปิดอ่ะก็ออกตัวใหญ่นะออกตัวใหญ่ New Balance รอเรือหนึ่งเจ็ดสำหรับกระสอบนี้ใครอยากจะรับจ้ะแจ้งได้เลย สีสด ฮะ เอาอีกหน่อย ตัวนี้ป้าย แอล วี ค่ะป้าย แอล วี แอล วี Korea ค่ะ ตัวนี้ราคา หกพัน นะคะ กระสอบ หกพัน ราคาจะถูกกว่า วันอาทิตย์เราเปิดไปแล้วรอบหนึ่งพี่อันเนี้ย อันเนี้ยมาเปิดเพื่อให้พี่ดูว่ากระสอบก่อนหน้านี้กับกระสอบนี้งานเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้ ได้ตัวใหญ่ สีสด เรื่องแบรนด์เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง
เอาไหม
ทัมมี่ <laughs> ทัมมี่ เป็นไง เออ รอเรือหนึ่งเจ็ดค่ะสำหรับลูกค้าที่จะรับกระสอบนี้ โอ้หมีหมีหมี นี่ อ่ะ ใครจะรับกระสอบนี้นะคะ หรือใครอยากได้กระสอบใหม่ ลูกค้าแจ้งมาได้เลย ดูรีวิวก่อนหน้านี้ได้นะพี่วันอาทิตย์เพิ่งเปิดไป อุ้ย อุ้ยผ้าหนามากเลยอะผ้าหนามากลูกค้า ผ้าหนามาก รอเรือหนึ่งเจ็ดค่ะ กระสอบ หกพัน ค่ะ รายการนี้ รหัสนี้กระสอบ หกพัน ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่แยกพี่ดำหน่อย แยกพี่ดำหน่อย กระสอบใหม่มีนะคะ ใครอยากรับสอบใหม่ ใครอยากรับสอบใหม่ก็แจ้งได้
ไนกี้
อู้
ลายนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้แปลกอ่ะ อันนี้แปลกอ่ะ อันนี้เขาทำสามอันอ่ะ
อืม
คุณลูกค้าเคยส่งมาแบบเนี้ย แบบเนี้ย แบบเนี้ย ที่เขาทำแบบนี้สามอันอ่ะ อันนี้แปลก อันนี้แปลก กระสอบรีวิวเปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะ ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ
ปารีสนะ
รีดเพิ่มค่าบริการในการรีดกระสอบละหกร้อยนะคะ ที่ร้านจะรีดอย่างเดียว โอ้ยสวยมากลูกค้าคะ สวย ปั๊มนูน ปั๊มนูนบอสตัน พี่ออย ปั๊มนูนบอสตัน
ทอมนู
เออ อ่ะ แบรนด์ก็ฉ่ำอยู่นะ แบรนด์ฉ่ำอยู่นะ ผ้าสวยนะ ไม่ขุยนะ ผ้าแน่นผ้าเต็มสีสด อืม แน่นเต็มสีสด อุ้ยตัวนี้ก็ใช่ ตัวนี้ก็ใช่ แบรนด์ปังมากจ้า แบรนด์ปังมาก รอเรือหนึ่งเจ็ดสำหรับกระสอบนี้ค่ะ แบรนด์ปังมาก
แวบแวบ
โอ้โห ลวดลายออกดี
เรด
นี่ พี่ฟิล์มไว้ตรงนี้นะ สีสันจัดเต็ม
อิวิสุ
โอ้โห
ดิงดิง
หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ รายการนี้ รอเรือหนึ่งเจ็ดสำหรับกระสอบรีวิวค่ะ ฮูดมีค่ะพี่ขาฮูดเมื่อมีราคา หกพันสองร้อย หกพันห้าร้อย ค่ะ โอ้โห ที่สุดรอเรือหนึ่งเจ็ดลูกค้าสอบรีวิว กระสอบใหม่พิมพ์ แอล เจ็ดสิบเจ็ด เอช ได้เลย น่ะผ้าสีสดมากเลยผ้าสีสดมากเลยมีรีวิว hood ไหม hood เปิดรีวิวไปแล้วค่ะพี่หาทักแชท สีฟ้านะคะสอบถามได้เลย
ครับ
โอ้โหตัวนี้งานใหม่อ่ะตัวนี้น่าจะเป็นงานใหม่นะนี่ใช่ใช่เหมือนแบบยังอยู่ยังอยู่ อุ้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ตัวนี้กระสอบ หกพัน ค่ะพี่ เอส เอส แอล ดับเบิลยู กับไหมพรมผ่าหน้าป้ายเซเว่นเท่าไหร่ค่าส่งกทมเท่าไหร่ เอส เอส แอล ดับเบิลยู เอส เอส แอล ดับเบิลยู กระสอบ สองพันเก้าร้อย แล้วก็ แอล เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู รหัสมันงง แอล เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู กระสอบ สามพันเก้าร้อย พี่ถ้าอยู่กรุงเทพเช็คค่าส่งลาลามูฟได้ นั่นสองตัวติดแล้วกระสอบ หกพัน ค่ะลูกค้ารายการนี้กระสอบ หกพัน กระสอบ หกพัน ค่ะรีวิวจะไม่มีส่วนลดเพิ่มนะคะ
เบอร์หนึ่งครับคอซิปคอซิป
เอ อจำนวนจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวพี่ไม่เกินนี้หนึ่งร้อยแปดสิบตัวไม่เกินนี้พี่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ่อไม่หนึ่งร้อยเก้าสิบประมาณนี้ค่ะพี่ บวกลบบวกลบนะคะพิมพ์รอเรือหนึ่งเจ็ดสีฟ้าได้เลยลูกค้ากระสอบรีวิวสอบนี้ใครจะรับพิมพ์รอเรือหนึ่งเจ็ดทักสีฟ้ามาเลย ตัวใหญ่สีสดเออ ตัวใหญ่สีสด นั่น เน้นตัวใหญ่นะ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรไปนะอีวสุใช่ไหม ยังไม่ทันได้ดูเลย ไปซะแล้วนะตัวใหญ่มากเลย โอ้ ลูกค้าคะใครสนใจอยากรับสอบใหม่รหัสนี้รีบแจ้งมาเลยรายการนี้ราคาถูกพี่กระสอบ หกพัน มิกกี้เมาส์ ยูนิโคล ทักสีฟ้ามาได้เลยนะคะลูกค้าทักสีฟ้ามาได้เลย
อเบอร์คอมเบีย
โอ้โห อเบอร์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  แบรนด์ออกเยอะอยู่นะ น่ะอ่ะพี่เอาให้พี่ปูหน่อย นี่พี่ปูจะให้ลูกค้าดูนะคะว่า สีเขาสดจริงนะพี่แล้วก็ผ้าเขาก็ไม่ขุยนะ นี่เห็นไหม ผ้าเขาไม่ขุยนะ สีสดนะคะ เห็นไหมคะ อ่า
เนี่ยการ์ตูนเนี่ยเมื่อกี้
ชื่ออะไรไม่รู้นะ
ไหนดูดิ เออเนี่ยตัวตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือตัวอะไร ตัวเนี้ยตัวอะไร รายการนี้มีไม่เยอะนะพี่รายการนี้มีไม่เยอะแจ้งกันก่อนเพราะตัวนี้เป็นตู้แรกที่เราเข้ามาแล้วโรงงานให้เราในราคาถูกเพื่อที่จะเอามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าซึ่งปกติรหัสนี้กระสอบ หกพันห้าร้อย นะคะ หกพั พันห้าร้อย เป็นตู้แรกที่เข้ามาแล้วโรงงานเนี่ยให้เราเอามาจัดราคาโปรให้ลูกค้านะคะรอบนี้ก็เลยขายในราคา หกพัน ค่ะพี่ อ่าสำหรับรอบหน้ารายการนี้ก็คือ หกพันห้าร้อย ราคาปกตินะคะ หกพันห้าร้อย ราคาปกติ โอ้โห ใครจะรับกระสอบนี้รอเรือหนึ่งเจ็ดค่ะพิมพ์ได้เลยรอเรือหนึ่งเจ็ดค่ะลูกค้าส่วนกระสอบใหม่ก็ใส่รหัสได้เลยีพี่อุ้ย
กร ด
มันลดแท้ มันลดแท้ นี่ตัวใหญ่นะพี่ดูขนาดสีดำนะเดี๋ยวสีดำให้ดูหน่อยอ่ะตัวไหนก็ได้มาสีดำ นี่เอ้าฉันหยิบมาก็สวยแล้วอะ
แบ็กแมน
เออ อ่ะดูสีดำนะคะไม่ขุยไม่เก่า นี่ ผ้าใหม่นะ ผ้าใหม่ผ้าสวย ผ้าใหม่ผ้าสวยรีวิวสอบนี้รีบพิมพ์รับมาเลยพี่ รีวิวสอบนี้รีบพิมพ์รับมาเลย อ่าพี่นันทิยาพี่พิมพ์รอเรือหนึ่งเจ็ดได้เลยจ้า พี่พิมพ์รอเรือหนึ่งเจ็ดได้เลย รอเรือหนึ่งเจ็ดได้เลยอันนี้เป็นตู้แรกที่เข้ามานะคะแล้วก็ โรงงานให้เรามาทำโปรให้ลูกค้าโอ้โห
โม่แบนรัวๆเลย
โรงงานให้มาทำโปรค่ะพี่หกพัน
รีบอก
หกพัน
รีบอก
สำหรับตู้หน้าตู้ใหม่ รายการนี้กระสอบ หกพันห้าร้อย ราคาปกติค่ะพี่ขา ราคาปกติ หกพันห้าร้อย ที่สุดอะที่สุดอะที่สุดสวยสวยสวยออกตัวใหญ่ดี
ตัวซีตัวซี
เออตัวซี
เฮ้ยตัวซี กระสอบใหม่ขึ้นรหัสให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้า กระสอบใหม่ขึ้นรหัสให้เรียบร้อยแล้วใครอยากรับสอบใหม่ โปรของตู้นี้ตู้แรกที่เรานำตู้เข้ามานะคะ พี่รีบพิมพ์เลยตัวนี้เราได้จำนวนมาไม่เยอะนะเพราะว่าโรงงานให้ให้มาไม่เยอะเนื่องจากว่าเขาให้เรามาจัดราคาโปรให้ลูกค้าอย่างเดียว มาจัดโปรมาทำโปรให้ลูกค้า อันนี้ก็เชอรี่นะ <laughs> นี่ก็เชอรี่นะ เออ กระสอบใหม่ทักสีฟ้ามาได้เลยนะคะพิมพ์รหัสได้เลยกระสอบใหม่พี่พิมพ์รหัสได้เลย
เจ็ด
โอ้โห สุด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  สุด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 
ผ้าสะอาด
พี่ดูความใหม่ของผ้าได้นะพี่ดูได้เลยผ้าไม่ขุยไม่เก่า ราคา หกพันห้าร้อย นะคะลูกค้าอันนี้ หกพันห้าร้อย นะ โปรตู้นี้ตู้แรกนะคะตู้นี้ตู้แรกนะคะ หกพัน เท่านั้น หกพัน เท่านั้นนี่มาดูต่อพี่มาดูต่อมาดูความหนาความแน่นของผ้ากันต่อพี่ มาดูความหนาความแน่นของผ้ากันต่อค่ะ นี่ กระสอบใหม่ลูกค้าพิมพ์ได้เลยกระสอบใหม่ลูกค้าพิมพ์ได้เลยโอ้โหจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บเออจิ๊บจิ๊บเป็นไงล่ะ โอ้โห สวยอ่ะ กระสอบใหม่รีบแจ้งเลยพี่ทั้งสีฟ้ามาเลยโอ้โหอีกแล้ว โอ้ยไม่หยุด ลูกค้าคะกระสอบใหม่เร็วๆเลยรัวๆเลยรัวๆเลยขึ้นรหัสกระสอบใหม่ให้เรียบร้อยไอคลอส นี่ โอ้โห สวยมาก สวยมากเลยพี่สวยมากสวยมาก กระสอบใหม่รีบแจ้งมาเลยจ้ะกระสอบใหม่รีบแจ้งมาเลยทักสีฟ้ามาได้เลยนะคะ โอ้โห แบรนด์เพียบมาก
ผ้าใหม่นะ
จริง แบรนด์เพียบนี่มีมาอีกแล้วมีมาอีกแล้ว มีมาอีกแล้ว ดูความสดได้เลยผ้าไม่มีด่างไม่มีคราบนะ นี่เห็นไหมผ้าไม่ด่างไม่คราบนะ ผ้าหนาด้วยพี่ที่สำคัญคือผ้าหนา ผ้าหนาผ้าเต็มพี่ ตัวใหญ่สีสดด้วย สีสดด้วยตัวใหญ่ด้วย Discovery หุย ปั๊มโคด้วยอ่ะ จัด จัดเด็ดมากจัดเต็มมากจัดเต็มมาก
ผมว่า
ปูมาเป็นไงลูกค้า กดไม่ไหวแล้ว สวยมากค่ะสวยจริงๆพี่สวยจริงๆ หกพันห้าร้อย นะพี่อันนี้คือ หกพันห้าร้อย นะเป็นราคาที่โรงงานแจ้งมาเลยค่ะแต่ว่าเราอ่ะขอโรงงานว่าเฮ้ยมันเป็นตู้แรกที่เข้ามาในไทย ขอโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้ไหม
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่
พี่ดูปักฟอนต์ค่ะ คอ เต็ม ตู้แรกพี่ตู้แรก
ครอบหมี
ทรง crop ก็น่ารักเห็นไหมคะทรง crop ก็น่ารัก ลูกค้ารีบทักสีฟ้ามาได้เลย ลูกค้ารีบทักสีฟ้ามาได้เลยค่ะขึ้นรหัสกระสอบใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว ขึ้นรหัสกระสอบใหม่เรียบร้อยแล้วพี่จ๋า สวยงามอ่ะ ผ้าโอ้โหผ้าใหม่มากเอาให้ดูใกล้ๆพี่เอาให้ดูกันใกล้ๆพี่ นี่ ดูกันใกล้ๆพี่ คือสีสดจริงพี่ดูคอนะ ดูแขนนะพี่ นี่เห็นไหมคะ ใครที่ทันรอบโปรตู้นี้ได้ก็ดีใจด้วยโอ้โห สุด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  ใครทันโปรตู้นี้ดีใจด้วย ดีใจด้วยค่ะ พี่ฟิล์ม เอาพี่โก้ดูหน่อยดิ โลโก้อะไรวะ เฮ้ยสวยอ่ะมันปักอ่ะพี่ทำดูดิ ปักโคตรสวยเลยอ่ะ ป้าย แอล วี จ้ะพี่ป้าย แอล วี โอ้โห ป้าย แอล วี พี่ กระสอบใหม่จัดไปเลยขึ้นรหัสให้แล้วพี่ตรงปักหมุดพิมพ์ได้เลยพี่ พิมพ์รหัสในช่องแชทส่วนตัวหรือ ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยพี่โคตรสวย หกพันห้าร้อย ตู้แรกเข้าไทย โปรจัดให้เหลือ หกพัน เท่านั้น ตู้หน้าตู้ใหม่ หกพันห้าร้อย นะคะ ครบก็น่ารักเห็นไหม น่ะยังไม่จบ ยังไม่จบ โอ้ย ไม่จบ หกพัน เท่านั้นลูกค้าจัดเร็วจัดเร็วจัดเร็วอุ้ย เอ็ม เอ็น จี พี่ฟิล์มรอดมาก รอดมากลูกค้าเดี๋ยวรอแป๊บนึง
แบรนด์นั้นไม่จบ
แบรนด์ไม่จบจริงๆอ่ะ แบรนด์ไม่จบดูดิ อ่ะเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน รอบต่อไปนะคะพี่เราก็จะมีกางเกงยีนเนาะมีสเวตเตอร์ฮูดด้วยสเวตเตอร์คอกลมอีกนะคะรอบต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันอีกหลายโลโก้นะคะเจอกันในไลฟ์ต่อไปสักครู่เดียวไปแล้วสวัสดีค่ะ